BYD Dolphin อัปเกรดขุมพลังใหม่วิ่งไกลขึ้นถึง 500 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าจากค่าย BYD ซึ่งล่าสุดนะครับ ทาง BYD เตรียมเปิดตัว BYD Dolphin ในรุ่นปี 2024 นะครับ ซึ่งทาง BYD จะเรียกว่า Honor Edition และมีข่าวแว่วๆว่าอาจจะราคาถูกกว่ารุ่นปี 2023 ที่เปิดตัวมาก่อนหน้านี้ รวมถึงอาจจะมีการเปิดตัวที่เป็นเครื่องยนต์ PHEV หรือ Plug-in Hybrid โดยคุณหวังเฉินฟูผู้ก่อตั้ง BYD นะครับ ก็ได้คาดการณ์ว่าส่วนแบ่งสำหรับการตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในจีนนะครับ อาจจะเพิ่มขึ้นถึง 50% ในปี 2567 จากการที่ยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าของจีนเจาะตลาดทะลุ 40% ในปีที่แล้ว และสำหรับ BYD Dolphin Minor Change 2024 นะครับ จะมีการอัปเดตแบตเตอรี่จาก 45 กิโลวัตต์อาวที่สามารถวิ่งได้ 420 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน CLTC เป็น 60 กิโลวัตต์อาวที่สามารถวิ่งได้ 520 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ แต่ยังให้มอเตอร์ตัวเดิมนะครับ นั่นก็คือ 70 กิโลวัตต์ แรงบิดสูงสุด 180 นิวตันเมตร รวมถึงดีไซน์ตัวถังภายนอกและขนาดมิติตัวถังยังเท่าเดิมนะครับ นั่นก็คือ ขนาดความยาว 4,125 มิลลิเมตร กว้าง 1,770 มิลลิเมตร สูง 1,570 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 2,700 มิลลิเมตร ส่วนภายในนะครับ มีการอัปเดตพอร์ตชาร์จ USB Type C รวมถึงแท่นชาร์จสมาร์ทโฟนไร้สายนะครับ ก็ให้มาถึง 50 วัตต์ เบาะนั่งมีการอัปเกรดการระบายความร้อนเพิ่มขึ้น รวมถึงอาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยอื่นๆ โดยทาง BYD นะครับจะมีการเปิดตัว BYD Dolphin ตัวใหม่ในจีนนี้นะครับ ในช่วงวันที่ 23 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ ซึ่งอาจจะมีการปรับลดราคาจากภาวะสงครามราคานะครับ โดยทางวูหลิงแล้วก็ Deepal นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็มีการปรับลดราคาในจีนแล้วเช่นกัน ซึ่งผมก็เคยอัปเดตในเรื่องของ deepal นะครับที่มีการปรับลดราคาในจีนถึง 10,000 หยวนเลยทีเดียวนะครับ หรือว่าเกือบๆ 50,000 บาทสำหรับ deepal S7 นะครับ หรือชื่อในประเทศไทยนั่นก็คือ deepal S07 ส่วนทางวูหลิงนะครับก็มีการปรับลดราคาของวูหลิงบิงโกนะครับเพื่อเอามาต่อกรกับคู่แข่งคนสำคัญอย่าง BYD Seagull ซึ่งมีการปรับลดราคาอยู่ที่ 5,000 ถึง 8,000 หยวนทำให้ราคาของวูหลิงบิงโกนะครับเริ่มต้นในจีนอยู่ที่ 68,800 หยวนนะครับจนถึง 83,800 หยวน ถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 349,000 บาท ถึง 425,000 บาทครับ อีกทั้งทางวูหลิงนะครับยังเตรียมรถยนต์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ นั่นก็คือวูหลิงบิงโกพลัส ส่วนในประเทศไทยนะครับสำหรับข่าวอัปเดตล่าสุดจากทาง BYD ในตอนนี้นะครับก็จะมีการเตรียมเปิดตัว BYD Atto 3 หรือว่า Atto 3 Minor Change นะครับแล้วก็น่าจะมีข่าวการเปิดตัวเร็วๆนี้เช่นกัน และสำหรับ BYD Atto 3 นะครับก็เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่มียอดจดทะเบียนอันดับหนึ่งในประเทศไทย การมาของ BYD Atto 3 Minor Change 2024 นี้นะครับจะเป็นการตอกย้ำความสำเร็จของ BYD สิ่งที่มีการปรับเปลี่ยนสำหรับ BYD Atto 3 2024 นะครับ ก็จะเริ่มด้วยการเพิ่มสีใหม่นะครับ นั่นก็คือ Cosmos Black มีการปรับดีไซน์โลโก้ด้านท้ายนะครับ จากคำว่า Build Your Dream นะครับ กลายเป็นโลโก้ BYD เสา D ในช่วงท้ายรถนะครับ จะเปลี่ยนเป็นสีดำจากเดิมที่เป็นสีเทา ส่วนดีไซน์รูปลักษณ์และละเอียดส่วนอื่นๆ ภายนอกนะครับ ยังคงเป็นแบบเดิม ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ด้านหน้าสไตล์ Dragon Face ชุดไฟหน้า LED พร้อมไฟ DRL กระจังหน้าแบบปิดตามสไตล์รถยนต์ไฟฟ้า รวมถึงการออกแบบช่องรับอากาศ เพื่อการระบายความร้อนให้แบตเตอรี่ หากมองมุมข้างจะเห็นว่ามีการออกแบบที่ยกตัวหลังคาแนวด้านหน้าให้สูง และลาดลงไปยังส่วนหลังทำให้ห้องโดยสารดูสูงโปร่งมากขึ้น รวมถึงชุดไฟท้าย LED ยังเป็นชุดเดิมนะครับ ที่เป็นแบบเชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่ง จับคู่กับล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วสำหรับมิติตัวถังของ BYD Atto 3 Minor Change 2024 นะครับ ยังคงมีขนาดความยาว 4,455 มิลลิเมตร กว้าง 1,875 มิลลิเมตร สูง 1,615 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 2,720 มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดจากพื้นนะครับอยู่ที่ 175 มิลลิเมตร สำหรับภายในนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปก็จะมีสีใหม่นะครับ นั่นก็คือ Dark Blue หน้าจอ Infotainment ที่มีการเพิ่มขนาดนะครับ จากเดิม 12.8 นิ้ว ตัว Minor Change นะครับ จะเพิ่มขนาดเป็น 15.6 นิ้วเลยทีเดียว มีการอัปเกรดซอฟต์แวร์ใหม่นะครับ ระบบ Start อัจฉริยะ และแอปพลิเคชันคาราโอเกะ สำหรับขุมพลังและสมรรถนะของ BYD Atto 3 2024 นะครับ อาจจะมีการยกเลิกรุ่นย่อย Standard Range และรุ่น Extended Range นะครับ จะให้มอเตอร์ไฟฟ้ามาที่พละกำลัง 201 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 310 นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่เบลดแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตนะครับ ขนาดความจุ 60.4 กิโลวัตต์อาวสามารถทำความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน 7.3 วินาที วิ่งไกลสุดอยู่ที่ 420 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน WLTP รองรับการชาร์จไฟกระแสสลับนะครับ อยู่ที่ 7 กิโลวัตต์ ใช้เวลาจาก 0 ถึง 100 นะครับ ใน 8 ชั่วโมง 30 นาที และรองรับการชาร์จไฟกระแสตรงหรือว่า DC Fast Charge นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 80 กิโลวัตต์ ชาร์จจาก 30 ถึง 80% ภายใน 30 นาทีเท่านั้น อีกทั้งยังรองรับระบบ V2L นะครับ หรือว่าการจ่ายไฟสู่เครื่องใช้ไฟฟ้าภายนอกนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 2,200 วัตต์ หรือว่า 2.2 กิโลวัตต์ และสำหรับราคานะครับ ก็ต้องรอ r e v e BYD นะครับ ประกาศอีกทีในช่วงวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2024 นี้ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะมีการปรับราคาขึ้นหรือว่าลงอย่างไรนะครับ แต่ว่าช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับ ทาง r e v e BYD ก็ได้อัดแคมเปญพิเศษคืนเงิน 100,000 บาททุกรุ่น ทำให้ BYD Atto 3 Standard Range ราคาเหลืออยู่ที่ 999,900 บาท ส่วนรุ่น Extend Range ราคาอยู่ที่ 199,900 บาท ซึ่งการเปิดตัวในประเทศไทยของ BYD Atto 3 หรือว่า BYD Atto 3 Minor Change 2024 นะครับ ก็มีสื่อใหญ่ออกมาคอนเฟิร์มว่าทาง r e v e BYD ประเทศไทย จะมีการเปิดตัวในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2024 หรือ 2567 นี้ครับ ก็ต้องมาลุ้นราคากันอีกทีนะครับว่าจะมีการปรับราคาหรือเปล่านะครับ แต่ว่าให้สเปคมาเพิ่มขึ้นแบบจุใจแน่นอนครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook ได้เลย จากนี้ไปจะมีคลิปอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน NEOTECH_THAILAND อย่าลืมวันนี้